เริ่มกัน ครับสวัสดีครับ เอ่อผมนายวรกุล เมฆสวัสดิ์ครับผมจากมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับผมคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับผมสาขานิเทศศาสตร์เอกการภาพยนตร์นะครับวันนี้ก็อัดวิดีโอทำไม อัดมาเพื่อจะเป็นการส่งคลิปเข้าไปประกวดใน ShowPow นะครับผมพล็อตเป็นอย่างนี้ครับ ด้วยประเด็นที่ว่าไอดอลใช่ไหมครับ ผมก็ตีความจากไอดอลเนี่ยมาจากประสบการณ์ส่วนตัวผมเองคือ ประมาณว่าอยู่บ้านคนเดียว แล้วก็ ผมตีความว่าไอดอลคือคนที่อยากเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างที่จะทำในอนาคตถูกไหมครับ ทีนี้ ผมก็เลย อยากเป็นอ่าเหมือนพ่อแม่ผมที่แบบดูแลผมมาอย่างดี อ่ะเริ่มเลยแล้วกันเริ่มพอเลยแล้วกันพล็อตก็คือ ว่าเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ เป็นวันหยุดสงกรานต์ ตื่นตื่นสายไงหยุดสงกรานต์ต้องตื่นสายได้ตื่นสายเดินลงมาข้างล่าง ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่บ้านเลย และด้วยเขาต้องเผชิญชีวิตคนเดียวคือโทรศัพท์ก็พังเงินก็ไม่มีต้องอยู่บ้านโดยกลางสงกรานต์อย่างเงี้ยไม่มีกับข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนี่อยู่บ้านหายไปนะหายไปหมดเลย เพราะอะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเขาก็รู้ว่าพ่อแม่ เขาออกไปซื้อกับข้าวซึ่งแถวนี้ไม่มีขายเมื่อตอนสงกรานต์ ก็เลยต้อง อ่ะกลับมา ก็เจอพ่อแม่คือมันเป็นเหมือน เป็นฮีโร่เล็กๆน้อยๆที่ เรามันมีความสุขมากที่ได้ดูว่า พวกเขาเอ่อพ่อแม่ รักเราขนาดไหนก็เหมือนเป็นไอดอลที่ผมผมอยากเป็นตัวอย่างได้นะครับ ครับ ก็ประมาณนี้ขอให้ผมผ่านเข้ารอบแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นอะไรที่สนุก น่าทำง่ายๆเพราะว่าเกิดขึ้นกับทุกคนนะครับการอยู่บ้านคนเดียวครับ ก็ ครับ